สวัสดีครับพี่น้อง ฝนตกครับ เมื่อคืนฝนตกแฮงครับพี่น้อง
เอาบักซี่มาให้ในตู้เย็นนะ
ฝนตกแฮงครับเมื่อคืน มื้อนี้กะได้อาหารมาครับ เมนูเด็ดครับ ดังไฟไปถ่าเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ครับเมนูเด็ดของเราก็คือ แทนแทนแทน นี่ครับผมจะปิ้งอึ่งไข่ครับ อึ่งไข่ ยังเกาะใส่ยังเกาะเมื่อกี้นี่ ถุงหอมผักชีในตู้เย็น นี่ครับ ถุงหอมผักชี เอาไปทำอะไร
ยังหลายอยู่
อ่ะ เดี๋ยวมาเฮ็ดเมนูของเฮาต่อครับพี่น้อง ปิ้งอึ่งไข่ อึ่งไข่ตะเปาะแตะแปะ เดี๋ยวเฮาจะใส่เกลือก่อนจักหน่อย อันนี้ผมล้างทำความสะอาดอย่างดีนะพี่น้องเด้อ นี่ เห็นบ่ เฮาลวกก่อนครับ ลวกแล้วก็เอาอันนั้นขัดล้างออก บ่มีเมียกบ่มีคาวเลยครับพี่น้อง
กดไป
สกอตไบรท์ขัดอย่างดีไปแล้ว เอา ทาหลายๆ เพื่อเข้ม เอา ใส่หลายเข้มหลาย ใส่หน่อยเข้มหน่อย เนี่ย หุบไป หุบไป มันบ่ติดหรอกครับ เพราะมัน
ใส่ตะไคร้
ปิ้ง ปิ้งกินครับ ตำบักแตง จ้า เหล็กปิ้งซื้อมาใหม่อยู่เด้ นี่ครับ เหล็กปิ้งครับ ถ่านกะแดงแล้วเด้ ถ่านแดงแล้ว โอ้ ถ่านกล้าดีอย่าง ถ่านไม้ประคามอย่างดีครับพี่น้อง ยกลอยเลยไหม พี่น้องท่านใดบ่กินก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นอาหารของเฮาเด้อพี่น้องเด้อ อึ่งเป็นราคาเด้อครับพี่น้อง เย้ย มันไม่พอกันนะครับ มันมีเขาแถมมาตัวหนึ่งครับ ตัวเล็กครับ เมื่อคืนฝนตกแฮงครับ ว่าจะไปไต่ครับ บ่ได้ไปไต่ครับ นอนแซ่บนอนนัวครับพี่น้อง ว้าย ตะเปาะตะแปะดีจังเลย โอ้โห อึ่งเอ็ดเป็ด อึ่งเอ็ดเป็ด เดี๋ยวหาแนวรองก่อน โอ้ย ถ่ายทำลำบากไงพี่น้องเอ้ย ปิ้งไฟสูงๆก่อนเด้อ นานจะได้กินง่ายบ่บัดนี้ ว้าว ล้างมือก่อนนะครับ เราก็ปิ้งไว้นะครับ ปิ้งไว้จนมันพุ่นละ เราก็เฮ็ดแนวใหม่ก่อน ค่อยมากิน เป็นได เป็นได เมนูเด็ด เป็นได โอ้ ไฟแฮงดีขนาดเลยวะ จะบ่ไหม้ก่อนสุกบ่เนาะบัดนี้เนาะ
มันสูง แล้วลมพัดไฟมันออก ใน
เออ เป็นตาได้กินอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ตำแจ่วแซ่บๆ ตำบักอันนั้นแซ่บๆ ตำบักแตง เดี๋ยวผมขอตัวไปเฮ็ดงานผมก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ไปเบิ่งอึ่งกันพี่น้องเอ้ย เออ กะเอาลงได้แล้วเด้นี่ ว้าว อึ่งอ๊อเปาะ อึ่งอ๊อเปาะ อึ่งไข่ ว้าว มันแตกปึ้งเลยเมื่อกี้นี่ ครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเอาลง จักหน่อยก่อนค่อยเอาลงครับ นี่บ่ หน้าตาสิบ่กินอึ่งฮะ โอ้
เด้อ ไม่กิน
กินบ่เป็น
มันแพง กิน
แต่มื้อหน้าจะพาไปเก็บเห็ดเผาะครับ
ได้อยู่
เซียนเห็ดเผาะนะครับนี่ เห็ดเผาะฝ้าย <laughs> เห็ดเผาะหนังบ่เอาเตะถิ่มครับ กินได้เห็ดเผาะฝ้าย
ให้พอกันเถอะ เฮ็ดหยังกะ
เดี๋ยวเฮ็ดงานต่อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ต้องนั่งใกล้ๆครับ เอาลงต่ำแล้วบัดนี้ สูงหลายนานสุก ควันรุ่มๆเลยครับ เดี๋ยวจะบ่ได้กินง่ายครับ หิวข้าวแล้วครับ ต้องเอาลงล่างครับ
นี่เหรอ
ครับ เนี่ยตำเครื่องบักแตงแล้วครับพี่น้อง ควันคลุกเลยครับ เป็นตาได้กินอยู่บ่ทีนี้ ควันไฟแฮงโพดพี่น้องเอ้ย ปิดพัดลมกันได้บ่
พัดลมเกียร์หนึ่งก็ได้
เปลี่ยนเกียร์พัดลมครับพี่น้อง เกียร์วัน เกียร์วัน เออ บัดนี้ นั่งบังเอา นั่งบังเอา
ใส่ผักที่ตำหุงนั่นก็ต้องโจที่ทางนี้วะ ก็โจมาส่งสไตล์แม่สไตล์แม่
อ่ะเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมปิ้งจักหน่อยกันนะครับ ทางนี้ตำบักแตงแล้วครับพี่น้อง
กินข้าวบาดคือสิเผ็ดมากเลย
ตำบักแตง เอาอึ่งสุกแล้วคือเหลือตัวเดียว ได้ละบัดนี้ เออบ่แมนครับบ่แมนพี่ครับพี่ครับของแท้ครับพี่ครับ จักหน่อยก็สุกแล้วพี่น้องเด้อ จักหน่อยได้กินเขาแล้วครับ หิวเขาแล้วว่าสันว่าเพิ่นหิวเขาแล้ว
เฮ็ดของเขาแล้ว
โอ้ใส่เป็นห่อแล้วครับใส่เป็นโลแล้วครับสรุป ใส่ลายแซ่บลายครับ
ยายเพิ่งใส่
อ่ะเดี๋ยวพี่น้อง
ยายเพิ่งใส่3 โล
จักหน่อยก็สุกแล้วพี่น้องเอ้ย
น้ำ
เรียบร้อยแล้วพี่น้องหิวเขาแล้ว ครับ อันนี้อาหารแม่บ้านครับเพิ่นบ่กินอึ่งครับเพิ่นกินบ่เป็นครับ หิวแห้งแล้วครับหิวแห้งแล้ว
เอาบ่งาม
ปิ้งส้มปลาเพิ่นละกินแต่ผมละกินบ่เป็นส้มปลา เหลืออีก2ตัวแล้วพี่น้องอยู่เทิงเตาพุ่นล่ะ ปิ้งให้มันเหี่ยมๆจักหน่อยอันนี้หิวข้าวแห้งครับเอามากินก่อน โอ้ไข่ไข่ไข่
ครับขอบคุณครับ เขาบอกให้ผ่า
นี่ ผ่าทำไม
เอาผ่าแล้วปิ้งมันจะสุกข้างในไง
เอาผ่าตัวหนึ่งเอาผ่าตัวหนึ่งเอา
ว้าว
กรอบครับกรอบ ควนหุยๆเลยครับ โดดถังตึบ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 
ลวกมันต้องผ่า
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวกันนะพี่น้องเด้อ
มันจะได้แห้มๆไง